3 เคล็ดลับใช้อารมณ์สร้างอนาคต เคล็ดลับข้อแรกนะคะ ก็คือเวลาที่คุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี หรือว่ามีอารมณ์ในด้านลบมีความรู้สึกในด้านลบใดๆก็ตาม สิ่งที่คุณห้ามทำห้ามนะ เด็ดขาดเลยก็คือ ห้ามโทษตัวเอง ห้ามด่าตัวเอง ห้ามว่าให้ตัวเอง เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรทำไมฉันถึงรู้สึกแย่ทำไมฉันถึงรู้สึกไม่ดีทำไมฉันถึงเป็นคน คิดลบแบบนี้ ความรู้สึก ไม่ดีต่างๆ มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆของมนุษย์ ถ้าคุณยังไม่ได้ตรัสรู้ถึงขั้นพระพุทธเจ้านะ คุณก็ยังคงมีอารมณ์ในด้านลบอยู่เสมอไม่มากก็น้อย คือถ้าเกิดคุณมารู้จักกับเพจนี้แล้วนะคะ อ้อยขออนุญาตห้ามเด็ดขาดว่า อย่าด่าตัวเอง อย่าว่าตัวเอง อย่าโทษตัวเอง ไม่ว่าในกรณีไหนก็ตาม แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำทันทีเวลาที่คุณรู้ตัวก็คือ ตัดให้ไว ขอบคุณ แล้วไปต่อ เคลียร์นะ ตัดอารมณ์ลบนั้นให้ไว ขอบคุณตัวเองที่แบบรู้ตัวเร็ว แล้วก็ไปต่อเลย คือเบนความสนใจตัวเองไปที่สิ่งอื่น เคล็ดลับข้อที่2ก็คือ อารมณ์ของใคร คือโลก ของคนนั้น ไม่เกี่ยวกับคุณ ถ้าเกิดคนอื่นเขามีอารมณ์บูดบูดหรือว่ามีอารมณ์แย่ มีอารมณ์ที่อยู่ในคลื่นพลังงาน ด้านลบ เขาก็กำลังสร้างโลกของเขาให้เป็นไปในหนทางนั้น มันไม่เกี่ยวกับคุณด้วยนะ คุณสามารถที่จะ สร้างโลกของคุณในแบบไหนก็ได้เหมือนกับคนอื่น เขาก็สามารถจะสร้างโลกของเขาแบบไหนก็ได้ แล้วแต่ละคนไม่สามารถจะก้าวก่าย โลกของ แต่ละคนได้นะ จริงๆ ถ้าเกิดเจ้าตัวเขาไม่อนุญาต คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าการที่เขามีอารมณ์ในด้านลบ หรือการที่เขาไม่พอใจอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นเพราะคนนั้นพูดแบบนั้น เป็นเพราะคนนั้นทำแบบนั้น เป็นเพราะคนโน้นคิดแบบนั้นกับเขา เขาก็เลยรู้สึกแย่รู้สึกอารมณ์ไม่ดี นั่นคือการที่เขาอนุญาตให้คนอื่นเนี่ยมาเป็นเจ้านาย โลกของเขาเอง เขายอมเอง คุณจะอนุญาตให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลหรือเข้ามามีเป็นเจ้านายก็ได้ หรือไม่อนุญาตให้ใครเข้ามามีอิทธิพลในโลกของคุณก็ได้ อยู่ที่คุณเลือก คุณจะสร้างโลกของคุณ แบบไหน ดีงามแค่ไหน สวยแค่ไหน ได้ทั้งหมด ความคิดคำพูดอารมณ์การกระทำของคนอื่น ไม่สามารถที่จะมีอิทธิพล กับโลกของคุณได้เลย อารมณ์ของใครก็คือโลกของคนคนนั้น ส่วนข้อที่3 อันนี้เป็นอันที่แพงมากนะ เป็น secret มาก อ้อยมั่นใจว่ามีน้อยคนมากๆที่จะรู้ แล้วก็มีน้อยคนมากที่จะมาบอกคุณนะคะ ก็คือเวลาที่คุณรู้สึกแย่ รู้สึกแบบ มีปัญหาถาโถม รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน รู้สึกท้อเหลือเกิน ไม่รู้ทำยังไงกับชีวิต ไม่รู้ทำยังไงกับปัญหานี้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างนึงแล้วมันจะช่วย คุณให้คลี่คลายปัญหานั้นไปได้เลยก็ได้ คือให้คุณไปนอน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Abraham Hicks บอกนะคะว่าเวลาที่คุณนอนหลับจริงๆคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามันคือการ ให้ร่างกายได้พักผ่อนใช่ไหมให้กล้ามเนื้ออะไรต่างๆได้พักผ่อนแต่จริงๆแล้วมากยิ่งไปกว่านั้นก็คือการนอนหลับของคุณเนี่ยคือการที่คุณกลับไปจูน กับพลังอำนาจความยิ่งใหญ่ในตัวคุณกลับไปเพื่อที่จะเติมพลังจากต้นกำเนิดของคุณ แล้วเวลาที่คุณนอนหลับคือ ร่างกายคุณพักใช่ไหมแต่ว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายคุณเนี่ยมันไม่ได้พักในขณะที่คุณนอนหลับเขาบอกว่า มันคือ vibration ของคุณอะจะอยู่ในคลื่นคล้ายๆกับการทำสมาธิ มันจะชะลอการสร้างของคุณอะ คือคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณคือผู้สร้างในทุกขณะจิตแต่ในขณะที่คุณนอนหลับ vibration ต่างๆที่มันติดตัวคุณมาตอนที่คุณมี activity ประจำวันเนี่ยมันจะช้าลงพอคุณตื่นมาเนี่ยคุณสามารถที่จะ ตั้งต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ในการ set vibration ของคุณได้นี่คือวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเวลาที่คุณแบบมีปัญหาแบบ ไม่รู้ทำอะไรแล้วเว้ยคุณนอนดีกว่าถ้าเกิดคุณนอนพอคุณสังเกตเวลาคุณตื่นมาคุณจะ fresh มากคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าคุณจะรู้สึกแบบอยาก ลุกออกไปทำอะไรต่อคือมีแรงที่จะใช้ชีวิตต่อไปอะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้นอนคุณพักผ่อนไม่พอ ร่างกายคุณก็จะแบบ ไม่สดชื่นอะเร็วนี้นะคะอ้อยกำลังจะมี audio book ชื่อว่าตอนนี้นะใช้ชื่อว่า The Power of Your Awareness หรือว่าปลุกพลังตัวรู้ในตัวคุณนะซึ่งรวบรวมมาจากหนังสืออมตะเล่มหนึ่งชื่อว่า In Tune with the Infinite ของ Ralph Waldo Try นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในหนังสือ100เล่มเปลี่ยนโลกที่อาจารย์บัณฑิตแนะนำเอาไว้นะคะเป็นหนังสือที่ดีมากๆเนาะเขาจะบอกถึงวิธีการในการจูนพลัง กับตัวตนหรือว่า Infinite ภายในตัวคุณร่วมกับหนังสือ The Power of Your Subconscious Mind นะคะของดร. Joseph Murphy ก็จะมารวมอยู่ในเนื้อหาของ Audio Book หรือว่าหนังสือเสียง คอร์สนี้ด้วยนะคะมั่นใจว่าเนื้อหานี้จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าถึงพลังอำนาจในตัวตนของพวกคุณทุกคนมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยวิ่งวุ่นหาความสุขจากภายนอกแต่คุณจะไม่มีทางพบเจอความสุขที่แท้จริงถ้าเกิดคุณไม่กลับเข้ามาที่ภายในของตัวคุณแก่นของชีวิตจริงๆคุณจะต้องค้นหาจากภายในและคุณจะต้องเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณเพียงเท่านั้น เป็นหนังสือเสียงที่ทำในกลุ่มปิด Facebook นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,299 บาทแต่สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถรับได้ในราคา pre-order ที่ 499 บาทเกิดใครสนใจก็คือสามารถที่จะพิมพ์ ทักไปได้ที่ Line @phesatnokkala ที่ขึ้นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะหรือทักไปที่ inbox page เภสัชนอกกะลาหรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เนาะ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเภสัชนอกกะลาสอนวิชาสัจธรรมสวัสดีค่ะ